กันเวลาฝนตกเนี่ยตกแบบไม่เกรงใจด้วยนะตกแบบไม่มีปรึกษาหารือเลยนะอ้าฉันตกแล้วเลยมีนึกจะตกก็ตกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดเรื่องฝนต่อฝนท่านก็คงเบื่อดิฉัน ไปคุยกับคุณปิยยุทธ จิตต์จำนงค์เศรษฐกรชำนาญการศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปทักทายกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะที่กรุณาให้เกียรติรายการค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ เอ่ออาจารย์ไม่มีความรู้เรื่องนี้อยากขอความรู้หน่อย Big Data ภาคเกษตรอาจารย์ไม่มีความรู้จริงๆเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรและมันมีประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรอย่างไร
ได้ครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีคุณณัฐแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเป็นขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
ท่านผอ.กาญจนาขวัญเมืองเนื่องจากท่านอยู่ระหว่างการรักษาตัวจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเกริ่น เกี่ยวกับเรื่อง Big Data ภาคเกษตรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงสามส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนแรกเป็นเรื่องความเป็นมา แล้วก็เป้าหมายในการจัดทำ
ค่ะ
Big Data ภาคเกษตร แล้วก็จะมีเรื่องผลดำเนินการที่ผ่านมาว่าเราได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องประโยชน์ที่จะได้รับจากการมีของตัว Big Data ภาคเกษตรนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเทคโนโลยีดิจิทัล มีการพัฒนาขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ทางองค์กรต่างๆเนี่ยก็มีการ
ค่ะ
ปรับตัวมีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นจากข้อมูลที่มันมีปริมาณมากขึ้นเป็นข้อมูลขนาดใหญ่หรือว่า Big Data นะครับ
ค่ะค่ะ
หน่วยงานต่างๆก็จะมีการเอาข้อมูล Big Data เนี่ยมาใช้ในการตัดสินใจแล้วก็พัฒนาองค์กร
ค่ะ
หน่วยงานรัฐก็เช่นเดียวกันครับ ก็เราก็มีเป้าหมายที่จะปรับเปลี่ยนองค์กรเนี่ยไปสู่ เป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหรือว่าตัว Data Driven Organization นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ เราสามารถออกนโยบายมาตรการต่างๆที่มีประสิทธิภาพ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ไอ้ข้อมูลที่ทำนะครับตัว Big Data ที่จะทำขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะส่งต่อไปให้ภาคส่วนต่างๆได้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการ
ค่ะ
สถาบันการศึกษานะครับสามารถเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประกอบการตัดสินใจหรือว่าทำวิจัยต่อยอดได้
ค่ะ
ทีนี้อาจจะขอกล่าวถึงตัว Big Data ว่ามันคืออะไรนะครับ จริงๆตัว Big Data เนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ มีอยู่ ในปริมาณที่มันมีมากขึ้นนะครับที่ข้อมูลจากเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยที่ปริมาณความถี่การมีของข้อมูลมันมีมากขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้ก็รวมถึงข้อมูลที่มันมีอยู่หลากหลายนะครับ
ค่ะ
มีหลากหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างๆภาคเอกชนเนี่ยข้อมูลที่มีอยู่ หลากหลายเนี่ยความท้าทายอันหนึ่งคือการนำข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่เนี่ยมาสามารถ
มารวมไว้ที่เดียว
ประมวล ใช่ครับแล้วก็ให้สามารถข้อมูลเนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ร่วมกันได้เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมีการจัดเก็บด้วย
ค่ะ
ความเฉพาะของแต่ละคนอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ข้อมูลที่มีอยู่หลากหลายก็ต้องมีการจัดการมีการบูรณาการกัน
อ่า
ให้ข้อมูลมันเอาไปวิเคราะห์ต่อได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น ที่มาของ การตั้งตัวศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติขึ้นนะครับเมื่อปี
ค่ะ
หกสาม นะครับก็ทางภาครัฐเนี่ยก็เล็งเห็นแล้วว่างาน
ค่ะ
Big Data เนี่ยจะเป็นงานที่สำคัญในอนาคตนะครับก็ เราก็มีการ
คือถ้าพูดให้ฟังง่ายๆที่คุณผู้ฟังที่ที่ต่างจังหวัดพี่น้องเกษตรกรของดิฉันฟังอยู่เนี่ย
ครับผม ครับผม
ดิฉันสามารถที่จะบอกกับพี่น้องเกษตรกรได้ว่า Big Data คือการนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในภาคการเกษตรมารวมไว้ที่จุดเดียวถูกไหมคะ
ครับก็มารวมไว้ที่จุดเดียวครับนอกจาก
ใช่นะใช่นะ อ่าอ่า ถูกนะ
นอกจากนี้ตัวครับผมถูกต้องครับ
อ่า
นอกจากข้อมูลที่มารวมกันแล้วครับก็จะมีการจัดทำสิ่งที่เรียกว่าบูรณาการข้อมูลเพื่อให้ข้อมูลมัน
อ่า
คุยกันรู้เรื่องอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีการทำมาไอตัวธรรมาภิบาลข้อมูล
ค่ะ
เพื่อให้ข้อมูลมันสามารถใช้ร่วมกันได้ครับ
ค่ะ ได้ นี่คือสิ่งที่ที่อยากรู้ไงคือเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอาจารย์หรือว่าแฟนรายการอาจารย์ที่เป็นเกษตรกรฟังอยู่เนี่ยถ้าเราอธิบายแบบ
ครับผม
ยาวไปเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจ
โอ้ครับผม
ใช่ไหมดังนั้นอาจารย์สรุปให้ฟังว่ามันก็คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ของภาคการเกษตรที่เราจับมันมารวมเอาไว้ตรงนี้
ทีนี้เดี๋ยวจะขอครับ
นะมารวมกันบูรณาการร่วมกันมันจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรเป็นประโยชน์สำหรับกระทรวงเป็นประโยชน์สำหรับในอนาคตด้วย
ถูกต้องครับ
โอเคแหมอาจารย์นึกว่าอาจารย์จะไม่เข้าใจซะอีกนะเนี่ย <laughs> แสดงว่าคุณอธิบายเก่ง
ขอบคุณมากครับ
เอาต่อ
ครับผมทีนี้เมื่อกี้ที่อาจจะเกริ่นเกี่ยวกับการดำเนินงานที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ที่ตั้งศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติขึ้นมาครับแล้วก็มีการ บูรณาการข้อมูลแล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานที่มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู กันนะครับ
ค่ะค่ะ
เนื่องจากข้อมูลเกษตรเนี่ยก็จะมีไม่ใช่แค่เฉพาะข้อมูลในกระทรวงเท่านั้น
ค่ะ
ในข้อมูลในกระทรวงเกษตรเท่านั้นนะครับก็จะมีของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงการคลังที่ มันเกี่ยวข้องกับด้านเกษตรด้วย
อืม
ก็จะมีการบูรณาการข้อมูลของภาครัฐเนี่ยมารวมไว้ ที่เดียวกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการรวบรวมข้อมูล ไว้ เจ็ ร้อยสามสิบสี่ ชุดข้อมูล
ค่ะ
แบ่งออกเป็น สิบเจ็ด กลุ่มนะครับจาก
ค่ะ
เก้าสิบ องค์กร ก็ ให้บริการผ่านตัวระบบที่ชื่อว่าระบบบัญชีข้อมูลนะครับ มันจะเหมือนคล้ายๆเป็นสมุดหน้าเหลืองที่สามารถเข้ามาค้นหาได้ว่ามีข้อมูลอะไรอยู่บ้างอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้งานได้ทางเว็บไซต์
อ๋อ
เอ็น เอ บี ซี ขีด catalog นะครับดอท
ค่ะ
โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ขออีกเที่ยวได้ไหมคะ
ได้ครับ อ่า เป็น เอ็น เอ บี ซี ครับ
เอ็น เอ บี ซี
ครับ
ค่ะ
ขีด ขีดกลางนะครับ
ขีด อ่าฮะขีด
ครับ แล้วก็ catalog ครับเป็น C ครับ
แคตตาล็อก
C A T E L O G นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ตัวจุดนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็น โอ เอ อี ครับ
โอ เอ อี โอเค
ครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ค่ะอืม
ครับผม นอกจากงานด้านข้อมูลแล้ว ก็คือข้อมูลมันจะมีประโยชน์เนี่ย ก็คือมันจะต้องเอาไปใช้ไปผ่านการวิเคราะห์ ต่างๆนะครับซึ่งทางเราก็มีการพัฒนา
ค่ะ
ในหลายส่วนนะครับ ซึ่งตัวหนึ่งก็คือตัวระบบติดตามภาวะเศรษฐกิจการเกษตรรายจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
และระบบคาดการณ์ผลผลิตนะครับก็จะมีการร่วมมือหลายหน่วยสี่หน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีทางแบงก์ชาติธนาคารประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
มีสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทางสถาสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่า จิสด้า นะครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็ร่วมกับทางสสกเอง ก็มีการเชื่อมโยงบูรณาการข้อมูลในระดับพื้นที่นะครับ
ค่ะ
มีข้อมูลด้านการผลิตราคา
ค่ะ
สภาพภูมิอากาศ แล้วก็ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเอาไว้ใช้ติดตามภาวะเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการริเริ่มเอาเทคโนโลยีแบบด้านวิทยาการข้อมูล อย่างเช่นพวก แบบจำลองทาง Machine Learning มาใช้คาดการณ์ผลผลิตด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราได้ทำในสินค้าข้าว แล้วก็จะมีการขยายไปยังสินค้าอื่นต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ คืออย่างจิสด้าเนี่ย เข้าใจนะทรัพยากรน้ำเข้าใจแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังยังไม่ค่อยเข้าใจยังงงๆอยู่
ครับ อ๋อ ครับ ทางธนาคารประเทศไทยจะมา support ด้านเทคนิคครับ เพราะว่าทาง บุคลากรของธนาคารประเทศไทยเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญด้าน ด้านทำวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
อ๋อมาช่วยด้านเทคนิคด้านข้อมูล
ใช่ครับ ใช่ครับ และ
อ๋อ
ในทางธนาคารประเทศไทยเขาก็สนใจเกี่ยวกับด้าน เศรษฐกิจการเกษตรด้วย เพราะว่ามันก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งสำหรับภาคการเกษตรในมหภาคในภาพรวมนะครับ ก็คือถ้าภาคเกษตรดี
ฮะ
เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ
ก็ดี
ก็จะดี ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
อันนี้แน่นอนที่สุดนะเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นเมืองเกษตรใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ตอนนี้นอกเหนือจากเป็นเมืองเกษตรแล้วก็ยังเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกด้วยเมื่อ
ครับ
ถ้าทั้งสองอย่างดีมันก็ดีไปด้วยถ้าทั้งสองอย่างไม่ดีมันก็ไม่ดีไปด้วยเหมือนอย่างที่อาจารย์เคยคุยกับท่านปลัดนะท่านปลัดบอกว่าเรื่องราวของผลไม้ที่ผมพยายามยกระดับเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์สำหรับใครสำหรับประเทศไทยและพี่น้องเกษตรกรจริงๆถูกไหมคะ
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
เอาต่อมีเวลาอีกนิดนึง
ครับผมทีนี้ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นประโยชน์ที่ที่จะได้รับจากการมีมีตัว Big Data ภาคเกษตรนะครับ
ค่ะ
ก็มีด้วยกันหลายประการนะครับทั้งเกษตรกรเองก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วเขาก็ใช้ข้อมูลเนี่ยในการวางแผนการเพาะปลูกการขาย
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงบริหารความเสี่ยงได้นะครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพต่างๆก็สามารถใช้ข้อมูลในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจเป็นธุรกิจแบบเกษตรอัจฉริยะ
ค่ะ
นะครับมหาลัยนักวิจัยก็สามารถใช้ข้อมูลในการทำ วิจัยและพัฒนาเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อขับเคลื่อนภาคเกษตรนะครับ
ค่ะ
ส่วนภาครัฐหรือว่าผู้เสนอแนะนโยบายเองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ออกแบบ ตัวนโยบายมาตรการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มีเป้าหมายสูงสุดก็คือการพัฒนาภาคเกษตรแล้วก็ยกระดับ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตของของเกษตรกรนะครับให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะเห็น ท่านปลัด แถลงอยู่เกี่ยวกับเรื่อง Big Data เกษตรก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมารวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยอย่างที่คุณ พูดมาถูกไหมคะ
ครับผม
นะจริงๆแล้วเรื่องราวตรงนี้มันเป็นประโยชน์มากนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าหากทางกระทรวงเนี่ยมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรานำมาวิเคราะห์นำมารวมกันได้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงแล้วเราจะวางแผนอนาคตยังไงใช่ไหมคะ
ต้อง
อาจารย์ไม่มีความรู้ตรงนี้นะ
ถูกต้องเลย ครับจริงๆไม่ได้เป็นอะไรที่เข้าใจยากครับศัพท์แสงอาจจะดู ดู แบบ เป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆเราก็คือเราตัดสินใจบนฐานของข้อมูลบนฐานของความจริงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอ่าซึ่งหน่วยงานที่ที่ทำอยู่ก็คือพยายามรวบรวมข้อมูลให้มาอยู่ก่อน
ค่ะ
แล้วข้อมูลที่รวบรวมกันอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะส่งต่อไปให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์ได้ครับ
เอ่อคำว่าส่งต่อข้อมูลไปให้คนอื่นไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยหมายถึงว่าถ้าอาจารย์เนี่ยอยากดูอาจารย์เข้าไปดูได้เหรอ
ได้ครับ
ไม่เขาไม่ได้ปิดเป็นความลับของของราชการเหรอ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ข้อมูลอาจจะมีมีจะมีการจัดชั้นความลับครับและหมายถึงว่าจัดลำดับชั้นของข้อมูลอยู่แล้วก็
อ๋อ อ่าฮะฮะฮะ
ในส่วนที่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลเปิดเผย
อ่า
ที่ทางหน่วยงานภาครัฐจะทำพวก Open Data พวกข้อมูลเปิดเผยเนี่ยครับ
อ่า อ่าฮะอ่า
อ่าเราก็มีให้ แต่ละคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายขึ้นจากเดิมที่อาจจะต้องขอทางหน่วยงานก็จะมีเหมือนสามารถเข้าถึงผ่านช่องทางเดียวได้เนี่ยครับ
อ๋อ อ่าอ่า อ่า อย่างอย่างอาจารย์เนี่ยทีมงานอาจารย์เนี่ยอยากได้ข้อมูลของเกษตรเนี่ยเพื่อมาทำสารคดีเกี่ยวกับของกระทรวงเกษตรก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
ครับแล้วก็ในส่วนข้อมูลที่อาจจะยังค้นหาไม่เจอเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ก็เพื่อประสานงานดูว่าข้อมูลที่ต้องการเนี่ยอยู่ในอยู่ในส่วนไหนอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะถามได้
ครับครับ
ถามคุณได้เลยใช่ไหม
อ่าได้ครับ
อ๋อโอเคหรือว่าเขาจะ ต้อง search หาในนั้นแล้วก็ถามไปในนั้นเลย
คืออ่าในนั้นก็จะมีมีอ่าช่องทางให้ติดต่ออยู่ครับ
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ครับผม ครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คือเรามีระบบที่สามารถที่จะพิมพ์เหมือนคล้ายๆเป็น
นะ
Google
อ่าฮะ
Search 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 จากตรงนั้นได้ครับ
ค่ะค่ะ สรุปสุดท้ายเกี่ยวกับ Big Data ให้หน่อยสิคะ
ครับก็ตัว Big Data เนี่ยก็จะเป็นอ่า การรวบรวมข้อมูลนะครับที่มีอยู่หลากหลายเนี่ยเอามาไว้อยู่ที่เดียวเพื่อให้ อ่าสามารถที่จะเข้ามาใช้ข้อมูล ในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นถ้าหากสนใจคุณก็สามารถเข้าไปดูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หวังว่าจะมีโอกาสได้คุยกันอีกกับเรื่องราวดีๆในวันนี้ได้ประโยชน์แบบเยอะๆเลยอาจารย์ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้อาจารย์ก็ได้ความรู้ไปด้วยเลยวันนี้พี่น้องเกษตรกรแฟนรายการอาจารย์ที่เป็นเกษตรกรอยู่ทั่วประเทศเขาก็ได้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยโดยเฉพาะเกษตรรุ่นใหม่อะนะคะ เขาคงชื่นชอบแน่ๆเลยเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยนะ
ครับผม
หวังว่าเราจะได้คุยกันอีกนะคะ
ยินดีเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์นัทครับครับ
คุณปิยยุทธ จิตจำนงเศรษฐกรชำนาญการศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาบอกว่า Big Data มันก็คือการรวบรวมข้อมูลเกษตรทั้งหมด นำมาไว้ตรงนี้ ตั้งแต่อดีตปัจจุบัน และยังวิเคราะห์ไปถึงอนาคตได้คุณสามารถเข้าไปดูได้เขาเปิด Open ได้แต่มันก็มีหลายระดับมันนะคะระดับที่เป็นข้อมูลข้อมูลลับคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้แต่ว่าระดับชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยนะเราสามารถเข้าไปดูได้ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรรุ่นใหม่นะคะ เมื่อกี้นี้ดิฉันบอกว่า ถ้าหากว่าคุณจองตั๋วไว้แล้วคุณมีสิทธิ์เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ค่ะนะคุณเลื่อนตั๋วได้จริงๆคุณสามารถเลื่อนตั๋วได้คุณโทรศัพท์ไปถามได้นะของบขสเนี่ยเพราะว่าการที่คุณจะไปเที่ยวเนี่ยแล้วคุณจะต้องไปผจญกับด้วยความเคารพนะกับฝนหรือกับพายุเนี่ยดิฉันว่าไม่สนุกนะจริงๆมีจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกเนี่ย ฝนตกทีไรอ่ะ น้ำท่วม แล้วท่วมจริงไม่ได้ท่วมเล่นเลยนะท่วมแบบชนิดที่รู้เรื่องไปเลยอ่ะ อ๋อที่ไหนเมืองพัทยาดิฉันเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วนะคะ เจ้าของโรงแรมซึ่งสนิทกันบอกว่า อาจารย์เชื่อผมอย่าเพิ่งเอารถออกไปจอดรถอยู่ที่เนี่ย เพราะถ้าวันนั้นดิฉันเอารถออก จมน้ำค่ะเพราะน้ำสูงมาก แต่ มันขึ้นเร็วแล้วมันก็ลงเร็วอะ มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะดังนั้นคุณคิดว่าคุณจะสนุกไหมล่ะกับการที่คุณเดินทางไปเที่ยวแล้วคุณเจอแต่ฝน แล้วก็นั่งอยู่ในห้องดูฝนตกเนี่ยไม่รู้สิบางคนเขาอาจจะชอบนะ แต่ถ้าถามดิฉันดิฉันว่ามันไม่น่าสนุกนะดิฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว ฝนตกตลอด แล้วไปไหนก็ไม่ได้นั่งอยู่ในห้องแล้วก็มองดูสายฝนที่ตกลงมากระหน่ำลงมาแล้วก็มองดูน้ำที่มันค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆดีนะว่าจอดรถสูงแล้วจอดรถที่พื้นเตี้ยๆอะไรอย่างเงี้ยเลย หวังว่าคุณจะมีความสุขกับวันนี้ดิฉันกลับมาพรุ่งนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมารีบคุยกับคุณค่ะสวัสดีค่ะ รายการ Thailand Story สนับสนุนรายการโดย กรมชลประทานเชี่ยวชาญเรื่องน้ำทำงานมีมาตรฐานบูรณาการเพื่อประชาชนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์งานเกษตรเพื่อเกษตรกรไทย